สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดิน สามสิบหก พาติวใน คลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์เรื่องเลขยกกำลังแนวข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารกันต่อนะครับเรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่ห้า เขาบอกว่านะครับให้ a เท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณสิบกำลังลบเก้าและ b เท่ากับสามคูณสิบกำลัง สิบสองนะครับแล้วนะครับ a ยกกำลังลบสี่ ส่วนด้วย b ยกกำลังสามมีค่าเท่าใดเราก็ทำในสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับโจทย์กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ a เท่ากับ หนึ่งส่วนสามคูณสิบกำลัง ลบเก้าและ b เท่ากับสามคูณสิบยกกำลังสิบสองนะครับก็ถามว่า a ยกกำลังลบสี่นะครับ โจทย์ถามว่า a ยกกำลังลบสี่ส่วนด้วย b ยกกำลัง สามมีค่าเท่ากับเท่าใดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ a ยกกำลังลบสี่นะครับส่วนด้วย b ยกกำลังสามก็ได้เท่ากับโจทย์กำหนดมา a คือ หนึ่งส่วนสามคูณ สิบกำลังลบเก้านะครับเราก็เอามายกกำลัง ลบสี่นะครับก็คือเนี่ย a นะครับยกกำลังลบสี่ในวงเล็บตัวนี้ก็คือค่า a ถูกไหมครับแล้วเราก็มายกกำลังลบสี่แค่นั้นเองนะครับ มันก็ส่วนด้วย ส่วนด้วยนะครับ ค่า b นะ b ก็คือ นะครับสามในวงเล็บสามคูณ สิบยกกำลังสิบสองนะครับเขาบอก b ยกกำลังสามแล้วก็ ยกกำลังสามแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น นี่ค่า b นะครับในวงเล็บสามคูณสิบกำลังสิบสองก็คือค่า b ที่โจทย์กำหนดนะแล้วก็ยกกำลังสามเราก็ยกกำลังสามเหมือนกัน อ่าเราก็ทำใน วงเล็บให้เรียบร้อยนะครับโดยเราใช้นะครับ สมบัติเลขยกกำลังนั่นก็คือ a คูณ b ในในวงเล็บนะ a คูณ b ยกกำลัง n เราวงเล็บออกก็กลายเป็น a ยกกำลัง n คูณด้วย b ยกกำลัง n เพราะงั้นเราจะเอาวงเล็บออกนะครับข้างบนนี้นะ มันก็ได้เป็นเท่ากับหนึ่งส่วน สามยกกำลังลบสี่ใช่ไหมก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลัง ลบสี่นะครับหนึ่งยกกำลังลบสี่ก็ได้หนึ่งนะครับแล้วคูณด้วยนะครับ สิบยกกำลังลบเก้าเนี่ยลบเก้าคูณกับลบสี่เนี่ย เก้า สี่ สามสิบหกนะครับลบคูณลบเป็นบวกก็กลายเป็นสิบยกกำลัง สามสิบหกแล้วเราก็ส่วนด้วย ตัวล่างก็กลายเป็นสามยกกำลังสามเนี่ย สามยกกำลังสาม คูณด้วยนะครับสิบยกกำลังสิบสองคูณกับสาม สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหกก็ได้เป็นสิบยกกำลัง สามสิบหก สิ่งที่เรามองเห็นก็คือ สิบยกกำลังสามสิบหกข้างบนกับสิบยกกำลังสามสิบหกข้างล่างเหมือนกันมันก็ตัดทิ้งได้ตึกตึกนะครับเสร็จแล้วตัวนี้นะครับมันต้องอยู่ในรูป ตัวนี้มันก็คือสมบัติเลขยกกำลังในรูป a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เพราะงั้นหนึ่งส่วนสามกำลังลบสี่นะครับมันก็จัดใหม่ก็มันก็คือสามยกกำลังสี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปเราก็จะได้เท่ากับข้างบนก็กลายเป็นสามยกกำลังสี่ส่วนด้วยข้างล่างนะครับ เหลือเป็นสามยกกำลังสาม นะครับฐานเหมือนกันนะครับส่วนกันหรือหารกันอยู่เราก็เลขชี้กำลังไปลบกันมันก็ได้เท่ากับสามยกกำลังสี่ลบสามก็ได้เท่ากับสามยกกำลังหนึ่ง สามยกกำลังหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสามข้อนี้ก็ตอบ ข้อที่สองนะครับ มีค่าเท่ากับสามอ่ะไม่ยากนะครับน้องๆก็ไปฝึกทำดูนะครับ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปครับข้อที่หกนะครับเขาบอกว่าถ้า x เท่ากับแปด และ y ยกกำลังสองเท่ากับสองแล้วนะครับ ในวงเล็บ x คูณ y ยกกำลังลบสองนะครับแล้วก็ยกกำลังหก ส่วนด้วย x คูณ y ยกกำลังลบสี่ คูณกับในวงเล็บ x ยกกำลังสามคูณ y ยกกำลังลบหนึ่งนะครับแล้วก็ยกกำลังลบสองนอกวงเล็บมีค่าเท่ากับเท่าใดอ่ะถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเราก็ทำเลยนะครับเราสังเกตตัวนี้นะครับมันก็มาอยู่ในรูปของ สมบัติเลขยกกำลังนั่นก็คือ a ยกกำลัง m นะครับ a คูณ b นะ ยกกำลัง n นะครับแล้วถ้าเอาวงเล็บออกกลายเป็น a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n ข้างบนแล้วก็ เอาวงเล็บออกมาจะกลายเป็นเท่ากับนะครับ x ยกกำลัง โจทย์ตัวนี้พี่เปลี่ยนนะตัวนี้กลายเป็นลบหกนะครับยกกำลังลบหก เรากลายเป็น x ยกกำลังลบหกคูณกับ y นะครับ ลบสองคูณกับลบหก นะครับหก สอง สิบสองก็ลบคูณลบเป็นบวกก็ y ยกกำลังสิบสอง เราก็ส่วนด้วยนะครับ ตัวล่างก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมเราก็ลอกมาก็กลายเป็น ในวงเล็บ x คูณ y ยกกำลังลบสี่ นะครับแล้วก็คูณกับตัวนี้ก็ใช้สมบัติตัวข้างบนเหมือนกันนะครับ พอเราวงเล็บออกมากลายเป็น x ยกกำลังสามคูณกับลบสองก็กลายเป็น x ยกกำลังลบหก อ่า คูณกับ y ยกกำลังลบหนึ่งคูณกับ ลบหนึ่งนะเลขยกกำลังลบหนึ่งคูณกับลบสองลบคูณลบเป็นบวก หนึ่งคูณสองก็เป็นสองก็กลายเป็น y ยกกำลัง สองนะครับเราก็ได้ออกมาแล้วนะครับ คราวนี้เราสังเกตตัวข้างล่างนะครับฐานเหมือนกันใช่ไหม x คูณใช่ไหม x ยกกำลังอันนี้ก็คือ x ยกกำลังหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังลบหกนะครับเราก็จับคูณกันได้เลยนะครับมันก็เหลือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็กลายเป็น x กำลังหนึ่งบวกกับ x กำลังลบหกก็เหลือ x กำลังลบห้าอ่าเพราะงั้นมันก็ได้เท่ากับข้างบนยังไม่เปลี่ยนครับก็ x กำลังหกคูณ y กำลังสิบสองนะครับส่วนตัวล่างครับตัวนี้ x กำลังหนึ่งนะคูณกับ x กำลังลบหกเลขชี้กำลังบวกกัน หนึ่งบวกลบหกก็ได้เป็น x ยกกำลังลบห้านะครับ แล้วคูณด้วยอ่าคราวนี้ตัว y ใช่ไหม y ยกกำลังลบสี่คูณกับ y ยกกำลังสองเลขชี้กำลังบวกกัน ลบสี่บวกสองก็เหลือลบสอง เราก็จะได้เป็น คูณ y ยกกำลัง ลบสอง คราวนี้เราก็มาพิจารณาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ x ยกกำลังลบห้ามันก็คือหนึ่งส่วน x ยกกำลังลบห้านั่นเองถูกไหมครับมันอยู่ในรูปของ a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เพราะงั้นตัวนี้ก็กลายเป็นเท่ากับ x ยกกำลังห้านะพี่ก็เขียนใหม่ก็ได้เป็น x กำลังลบหกนะครับ ก็ตัวนี้ก็กลายเป็น x กำลังห้านะก็คูณ x กำลังห้า คูณด้วย y ยกกำลังสิบสองนะครับตัวนี้มัน หารกันอยู่นะครับก็กลายเป็น เอามาลบกันถูกไหมครับ ก็กลายเป็นลบลบสองใช่ไหมครับ เลขชี้กำลังมาลบกันก็ลบลบก็กลายเป็นบวกนะครับลบลบก็กลายเป็นบวกเพราะเราก็ได้เท่ากับ นะครับตัวนี้ก็ฐานเหมือนกันนะครับคูณกันก่อน ก็กลายเป็น x กำลังลบหกนะครับเลขชี้กำลังลบหกมาบวกกับห้าก็เหลือลบหนึ่งก็กลายเป็น x กำลังลบหนึ่งคูณด้วย y ตัวนี้สิบสองบวกสองก็กลายเป็น y ยกกำลัง สิบสี่ นะครับ x กำลังลบหนึ่ง เขียนอยู่ในรูปก็คือ a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะเราก็เขียนมันใหม่กันมันก็คือ หนึ่งส่วน x กำลังหนึ่งคูณ y ยกกำลัง สิบสี่ นะครับ y ยกกำลังสิบสี่เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ y ยกกำลังสิบสี่นะครับ y ยกกำลังสิบสี่มันก็สามารถเขียนรูปใหม่ก็คือ y ยกกำลังสองนะครับในวงเล็บนะครับ y ยกกำลังสองแล้วยกกำลังเจ็ด นะครับพอถอดวงเล็บมามันก็ได้เท่ากับ y ยกกำลังสิบสี่เหมือนกันเพราะเราก็เขียนใหม่ก็ได้เป็นเท่ากับ ในวงเล็บนะครับ y ยกกำลังสอง เขียนสวยๆนะครับ y ยกกำลังสองนะครับยกกำลังเจ็ด ส่วนด้วยนะครับ x ยกกำลังหนึ่งก็คือ x เราก็ได้แล้วนะครับโจทย์นะครับกำหนดให้นะครับ x เท่ากับแปด y ยกกำลังสองเท่ากับสอง นะครับเพราะฉะนั้น y ยกกำลังสองตัวนี้ นะครับต้องมีค่าเท่ากับสองนะครับตามที่โจทย์กำหนดเพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับ สองนะครับยกกำลังเจ็ด ส่วนด้วย x นะครับ x มีค่า เท่ากับแปดนะครับโจทย์กำหนดมาเท่ากับแปด ก็ส่วนด้วยแปด อ่าสองยกกำลังเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ สองยกกำลังเจ็ด อ่าเราก็เปลี่ยนตัวนี้นะง่ายๆนะครับแปดใช่ไหมคือสองยกกำลังเจ็ด ส่วนด้วยแปดมันก็คือสองยกกำลัง สามนะครับ ตัวนี้มันหารกันอยู่นะสองยกกำลังเจ็ดหารด้วยสองยกกำลังสามก็เลยชี้กำลังมาลบกันก็กลายเป็นสองยกกำลังเจ็ดลบสามได้เท่ากับ สองยกกำลังห้านะครับสองอ่ะเจ็ดลบสามได้สี่นะครับเป็นสองยกกำลังสี่ สองยกกำลังสี่ก็มีค่าเท่ากับสิบหก คนนี้ก็ตอบนะครับ เท่ากับสิบหกตอบข้อที่สี่อ่าไม่ยากนะครับน้องๆต้องไปลองฝึกทำดูนะครับ